ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ผู้ชมยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกวันปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันส่งถึงผลถึงปัญหาระลอกต่อมาคือเรื่องของการ ทำพิธีฌาปนกิจศพนะครับหลายวัดประสบปัญหา หลายชุมชนก็มีความอาจจะยังไม่เข้าใจมากด้วย ทีนี้วิธีการสำคัญคือปรับตัวอย่างไร วัดต้องเตรียมการอย่างไร เจ้าหน้าที่เตรียมการอย่างไร เพื่อให้การทำพิธีนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และไม่ถูกเข้าใจผิดด้วย ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานการณ์โควิด -19 ในไทยที่กำลังระบาดหนัก สิ่งที่น่ากังวลในตอนนี้ นั่นคือจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแต่เกินกว่า 2,000 คนต่อวันแล้ว เช่นเดียวกับยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น การจัดการเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดเป็นอีกข้อสงสัยว่าดำเนินการเช่นไร ในสภาวะที่โรคร้ายพรากชีวิตคนไทยรายวันนับ10ศพหลายวัดประกาศชัดไม่รับฌาปนกิจผู้ป่วยโควิดวันได้รับเชื้อ แต่ทว่าล่าสุดขณะนี้มีหลายวัดเริ่มเปิดรับเผาศพผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งในนั้นคือวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมที่มีการเตรียมความพร้อมเปิดอบรมเผาศพติดเชื้ออย่างถูกวิธี ยืนยันร่างไม่น่ากลัว เพราะความร้อนจะฆ่าเชื้อไวรัสตายทั้งหมด
ไม่มีอะไรที่จะมาระบาดติดกับเราอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่เชื่อ ก้าวกับผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้ได้นะครับกับวัดต่างๆนานานะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับวัดต่างๆนะครับถ้าท่านสงเคราะห์ได้ กราบรัตนาครับจะเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับ
เช่นเดียวกับที่วัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีติดป้ายเปิดวัดรับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19
มันน่าจะตายเขาว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตายแล้วเนี่ย
อย่างศพที่มานี่ก็มีถ้าเขาไม่มีเงินเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย
ถ้ามาทัดทำให้หมดอ่ะ
ค่ะ
มันไม่สิ้นเปลืองอะไรเท่าไหร่หรอก
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนดแนวทางการจัดการศพคุมเข้มตั้งแต่ก่อนออกจากโรงพยาบาลนำศพใส่ถุงซิปกันน้ำอย่างน้อย 2-3 ชั้นเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งและใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทาด้านนอกถุงเก็บศพโดยห้ามเปิดถุงเก็บศพโดยเด็ดขาดบรรจุศพพร้อมถุงลงในโลงศพและปิดฝาโลงให้สนิทพร้อมสร้างความมั่นใจว่าการเผาศพหรือฝังศพไม่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อและที่ผ่านมายังไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อจากการเผาศพแต่อย่างใดอัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
และนี่คือความเข้าใจที่ถูกต้องขอบคุณพินุษอัญชุลีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ